การชุมนุมโดยสันติตามรัฐธรรมนูญกระทำได้ครับ ตามระบอบประชาธิปไตย แต่การปราศัยของคุณสนธิลิ้มทองกุล เรียกหาเรียกหาการรัฐประหาร ให้ทหารมายึดอำนาจจากรัฐบาล ประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง ผมถือว่าเป็นการปราศัยที่ทำลายระบอบประชาธิปไตย เรามีสภาผู้แทนราษฎรเรามีการเลือกตั้ง เราเดินทางมาแล้ว ในอดีตคุณสนธิลิ้มทองกุลครับ ทำการชุมนุมยึดทำเนียบรัฐบาลยึดสนามบิน สุวรรณภูมิยึดสนามบินดอนเมือง สร้างความชิบหายให้เกิดขึ้นในประเทศไทย รัฐประหาร สิบปีสองครั้งครับพลเอกสนธิบุญยกลินหนึ่งครั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหนึ่งครั้ง สร้างความเสียหายประเมินค่าไม่ได้ให้แก่ ประเทศชาติ ผมจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ที่ จะมีการรัฐประหารหรือเปิดทาง ชี้ช่องให้มีการรัฐประหารอีกเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย ผมขออนุญาตแจ้งความแก่พี่น้องประชาชน อย่าได้เดินตามคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่งซ้ำซากเรียกร้องอำนาจนอกระบบมาทำลายระบบการเลือกตั้ง คุณสนธิเคยตั้งพรรคการเมืองแต่ไม่ประสบความสำเร็จคุณชุมนุมปราศัยไปครับ ระหว่างเขมรกับไทยคุณก็ว่ากันไป การยุบสภาการลาออกก็เป็นคันลองในระบอบประชาธิปไตยทำได้ครับแต่เรียกร้องให้มีการรัฐประหาร ผมคนหนึ่งไม่เห็นด้วย ถือว่าคนที่มาชุมนุมถูกสนธิลิ้มทองกุล มา ฟังให้มาฟังว่า แนวทางรัฐประหารเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่จะโค่นล้มรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ผมคิดว่าเป็นการทำลายระบอบประชาธิปไตย ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชนก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใช้วิถีทางของระบอบประชาธิปไตยครับแก้ไขปัญหาการเมืองใช้การเมืองแก้ไขอย่าชี้ช่องให้ทหารมาทำการรัฐประหารอีกครับมันถอยหลังเข้าคลอง เป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีอับอายคนทั่วโลกครับ จึงขอเตือนคุณสนธิลิ้มทองกุล จะพูดอะไรก็พูดไปแต่อย่าเพียกหาการรัฐประหาร เพียกหารัฐประหาร จะล้มแพทองธารตระกูลชิน อดีตยึดทำเนียบสนามบินสร้างความชิบหาย ประเทศไทยครับ